สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน ผมพล N3F DIY ไหลไปเรื่อย Channel นะครับ วันนี้นะครับเราจะไหลไปเรื่อยกับเครื่องบินนะครับผม อันนี้เป็นงานของเจ้าของลำนะครับที่ เบิกลำไปกับผมนะครับ แล้วก็เป็นชุด ตัวท็อปนะครับ ติดตั้งไจโรที่มี GPS นะครับนี่ครับมีกล่อง GPS ตรงนี้ แต่ว่ายังไม่จบเท่านั้นนะครับผมเจ้าของต้องการความสวยงามนะครับ เลยสั่งเพิ่มนะครับ ส่งกลับมาให้ติดไฟ นะครับที่ตัวลำนะครับผมเอาให้งดงามนะครับ ก็เดี๋ยวจัดการให้นะครับผม จะติดที่ตัวปลายปีกซ้ายขวาแล้วก็ด้านหน้าลำนะครับ ด้านท้ายลำเวลาบินบนฟ้านี่คือแบบเอาให้เห็นชัดเจนไปเลยครับ โอเคครับผมเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จกันนะครับ ก็จะเก็บงานให้เนียนนะครับ ผมจะไม่เดินสายไฟไว้บนตัวเนื้องานนะครับ ผมจะเก็บสายไฟ นะครับผมเพราะว่ามันมีผลนะครับ เวลาที่เราบินบนฟ้านะครับ เวลาถ้าเกิดว่าสายไฟมันนูนขึ้นมา มันจะเกิดแดกขึ้นนะครับ ก็คือมันจะเกิดแรงต้านขึ้นนะครับทำให้ตัวลำเสียแรงยกไปนะครับ ถึงจะนิดหน่อยก็มีผลนะครับ ทำให้เราบินได้ น้อยลงช้าลงนะครับผมโอเคครับ นี่ครับทุกอย่างมีผลหมดนะครับ เรื่องการบินนะครับผม ลุยครับ มาดูตอนเสร็จกันครับ ครับผมนี่นะครับเราก็ทำการรื้อนะครับออกมาเพราะว่าต้องรื้อมาเซตนะครับ ตอนนี้ติดตั้งไล่สายทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราลองนะครับ on switch ดูนะครับ นี่นะครับผมเห็นไหมครับ ท้ายลำมีนะครับ ปลายปีกสองข้างมี พอเราปิดสวิตช์ปุ๊บก็ดับนะครับผม นี่นะครับ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยตอนนี้ก็เหลือไล่ประกอบเก็บสายกลับเข้าไปที่เดิมนะครับ เอาชุดนี้กลับติดตั้งเข้าไปที่เดิมเป็นอันเรียบร้อยครับผม โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรา แกะ speed ใหม่นะครับ เอาเท่าเดิมนะครับผม 50 แอมป์นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องไปบัดกรีแจ็ค นะครับผม ตัวนี้เป็น Hobby Wing Skywalker เวอร์ชัน2นะครับ นี่นะครับเป็น V2 โอเคครับ ลุยครับ ครับผมเราก็เปลี่ยน speed เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับของ Hobby Wing V2 นะครับผม เนื่องจาก speed ตัวนี้ทำ two way ได้นะครับ ผมก็เลยทำ two way ไปให้ลูกค้าเลยนะครับ จะได้เพิ่มความเท่เพิ่มลูกเล่นไปนะครับผม ก็โอเคครับผม สวิตช์นี้นะครับเป็นสวิตช์ตัดคันเร่งนะครับ ถ้าดีดสวิตช์นี้ลงก็จะเร่งไม่ออกนะครับผม ถ้าดีดขึ้นนะครับ ก็จะเป็นการเร่งปกติ นะครับลำเดินไปข้างหน้านะ ถ้าดีดสวิตช์นี้นะครับ ดีดสวิตช์นี้สวิตช์ D นะครับ ดีดลงมาตึ๊บนี่ครับ ลงมาหาตัวเรานะ ก็จะเป็นการสั่งถอยหลังได้ เห็นไหมครับ เพื่อเอาไว้ทำเป็นเบรกนะครับผม เวลา landing ลงมานะครับ ลงมาเสร็จปุ๊บรันเวย์มันสั้นก็ดีดสวิตช์นี้แล้วเร่งมันก็จะถอยหลัง เป็นเบรกให้เราได้นะครับผมเอาไว้ใช้ในการลงจอดแล้วต้องการรันเวย์ที่สั้นๆนะครับผมแล้วก็เอาไว้เท่ๆถอยหลังเท่ๆได้ด้วยนะครับโอเคครับ สวิตช์นี้สวิตช์เดียวนะครับผมเสร็จเรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยว ประกอบตัวลำกันได้เลย ครับผมนี่นะครับเดี๋ยวเรา test ไฟกันนะครับ เมื่อเปิดไฟนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ สว่างวาบนะครับหน้าหลังชัดเจนนะครับผมโซนหน้าก็เป็นไฟนะครับ สว่างนะครับสีขาวนะครับ แล้วก็ปีกด้านซ้ายด้านขวาข้างหลังนะครับผม ยังไงก็เห็นนะครับบินยังไงก็เห็นชัดเจนแน่นอนนะครับแล้วก็ไฟตัวนี้เป็นไฟ ที่ติด เครื่องบินโดยเฉพาะอยู่แล้วนะครับเป็นไฟสเกลสว่าง โอเคครับผมนี่นะครับ สวยๆเลยครับผมแล้วก็แก้ซ่อมให้เรียบร้อยนะครับเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ speed นะครับปัญหาก็คือ speed อนกเปิดไฟได้เลยครับ แล้วก็เปิดตรงนี้ให้ด้วยครับไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เปิดเอง อันนี้ครับปัญหาก็คือ speed นะครับ ไม่ปล่อยรอบนะครับผมแล้วก็บางทีก็มีพุ่งเองนะครับอันนี้ก็นะครับเปลี่ยนเรียบร้อย เห็นไหมครับ แล้วก็ ตัดคันเร่งนะครับเร่งไม่ออกโอเคก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ servo up down นะครับนี่นะครับ ทุกตัวทำงานเรียบร้อยนะครับ นี้ GPS นะครับจับดาวเทียมได้ปกติ โอเคเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม กลับไปบินแล้วก็เพิ่ม option ความสวยงามนะครับไฟรอบเลยนะครับผมเต็มลำครับซ้ายขวาหน้าหลัง โอเคครับบินกลางคืนไม่มีหลงครับผม
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ